สวัสดีครับทุกคน สวัสดีอุ้ยแม่ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ผมหนูยุ่งมากเพราะว่าหนูเพิ่งแบบ นั่งมอไซค์มาช่ำๆ หัวยุ่งมากเลยอะ วันนี้เพิ่งสระผม แต่หัวยุ่งอีกแล้วอ่ะ ต้องสระผมใหม่แล้วเหรอ เปียกเลยไม่ได้เปียกนะทุกคนมันแค่ยุ่งเฉยๆอะ มันแค่ยุ่ง Good evening Elsa วันนี้มาแค่5 นาทีพอ6 โมงปุ๊บลอยหนูจะลอยเลย Hi สวัสดีครับอุ๊ยแมวดำ หนูแบบ กลับมาถึงก็มาเล่นกับเห็ด แล้วเห็ดก็แบบ ถูนู่นถูนี่ถูนั่น แบบเวลาหนูอาจจะเข้าไปหาเห็ดใช่ป่ะหนูก็จะแบบยื่นมือให้เห็ดก่อน ยื่นมือแล้วก็แบบ คือเหมือนให้เห็ดรู้ว่าแบบคือแบบ เราไม่มีพิษมีภัยนะคือแบบให้ดูทั้งมือเลยว่าไม่ได้จับอะไรไว้นะแล้วก็แบบให้เห็ดดูแล้ว พอเห็ดแบบเริ่มแบบ โอเคแบบให้หนูเข้าไปใกล้ได้หนูค่อยจะเข้าไปใกล้เห็ดนะ เมื่อกี้เห็ดเกือบงับหนูเลย คือแบบหนูเอามือไปใกล้แบบหน้าน้อง แล้วน้องก็แบบ เริ่มจะแบบแทะเล่นแล้วทุกคน แต่ว่าแบบน้อง ไม่ได้แงบ ไม่ได้แงบจริงอะน้องแค่แบบเอามาแบบผ่านฟันนิดนึง คือแบบ อีกนิดนึงน้องจะแบบอย่างเงี้ยแล้วอ่ะแต่ว่าหนูแบบหนูบอก เห็ดไม่ได้นะลูกเห็ด วันนี้แอลน่ารักจังขอบคุณนะคะ เห็ดงับเห็ดเล่นตัวบือไม่นะทุกคนคือแบบขนาดหนูไม่มีของกินเห็ดก็ยังแบบถูไถ หนูเอาหน้าไปใกล้น้องแล้วมันก็เอาหน้ามันมาถูหน้าหนูทุกคน ดีนะไม่โดนสิวหนูเฮ้ยโดนว่ะ ชิบไก่นะทุกคน สิวมันแตก เจ็บหนูเจ็บมากเลย พี่แอมทานข้าวยังคะยังเลยค่ะเพิ่งแบบถึงหอเบย เห็ดจะงับแมวดำไม่ได้นะใช่ไหม แต่หนูไม่ได้โดนเห็ดงับหนูโดนเห็ดเงียบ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  นี่ครับเจ้าแมวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปตอน6 โมงนะทุกคน เดี๋ยวแผลก็แห้ง แต่หนูเจ็บมาก อุ้ย หนูไปร้านพวกแบบ ที่ขายเครื่องสำอางแต่หนูลืมซื้อแผ่นแปะสิวมาทุกคน หนูซื้อครีมกันแดดมาเต็มที่แต่หนูแบบ ไม่ซื้อแผ่นแปะสิวมาหนูลืมอ่ะ สิวหายไปไวนะขอบคุณนะคะ ไลฟ์นี้มีแมวกี่ตัวมีหนึ่งตัวนะคะอุ๊ย6 โมงแล้วทุกคน พี่อาจจะพิมพ์ไม่ถนัดนิดนึงนะตัวเล็กอะไรไม่รู้เขาตามหายไวๆนะคะหาอะไรมาล้างตาด้วยดวงตาสำคัญมากถ้ารู้สึกว่าเจ็บตามากก็ไปหาหมอนะคะ เพราะว่าหนูเคยเกิดกรณีนั้นขึ้น ไปแล้วนะคะช่วยแบบมีแบบเรียนต่อไง หนูไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าวันนี้หนูแบบ ยังโอเคอยู่แบบสภาพ ตอนกลางคืนยังแบบไหวอยู่เดี๋ยวมาไลฟ์นะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีครับทุกคน